สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องพี่หยามาแล้วจ้า วันนี้นะคะพี่หยาก็พาทุกคนนะคะ มาเที่ยวชมแล้วก็มาทำบุญแล้วก็มาบอกต่อ ในด้านสายบุญนะคะ ที่สำนักสงฆ์ป่าพนอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พวกคณะพี่ๆน้าๆแล้วก็พี่หยานะคะ ได้เดินทางจากหาดใหญ่มาเพื่อที่จะมาทำบุญที่สำนักสงฆ์ป่าพนแห่งนี้ ก็นำน้ำข้าวสารปัจจัยเล็กน้อยนะคะ เพื่อมาถวายต่อพระสงฆ์ที่นี่นะคะ เพราะว่า ก็ดูคลิปของอาจารย์โอเล่มาได้สักพักแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากมา เพราะว่าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะคะ แล้วก็ เป็นวัดที่เป็นสำนักสงฆ์ที่ คนยังเข้าถึงน้อยมาก นี่บรรยากาศในวัดรอบๆนะคะ มี แม่ย่ากัญญา รัตนาเทวีด้วยนะคะ เหมือนประมาณว่า ท่านเนี่ยค่ะมันเป็นไม้ตะเคียนหรือเปล่า ก็น่าจะใช่ <laughs> นี่คือองค์รูปเหมือนของท่านนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าให้มาขอพรแม่ย่าได้แม่ย่า ให้โชคลูกหลานเยอะแยะมากมายเลย บรรยากาศวัดก็ร่มรื่นร่มเย็นมากเลยเข้ามานะคะ เป็นธรรมชาติสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่พี่หยาเพิ่งเห็นมะละกอสีทองหรือเปล่า ที่วัดนี้นะคะ มีมะละกอแบบนี้เยอะมากเลยที่พี่หยาเห็นรูปร่างแปลกประหลาด บางลูกก็ออกแบบแปลกๆ แล้วก็สีก็สวย แล้วก็ บรรยากาศวัดก็ร่มรื่นร่มเย็นสงบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีความรู้สึกได้เลยว่าถ้าทุกคนเข้ามาสัมผัสที่วัดนี้นะคะ ทุกคนก็จะรู้ว่า มันมีพลัง มีกลิ่นไอของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เยอะมาก พลังงานที่ดีเยอะมากค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้เข้ามาสวดมนต์เหมือนพี่หยา แล้วก็เพื่อนน้าๆพี่ๆนะคะ ก็จะแบบ รู้สึกสุขใจ นี่ก็ รวมกันทำขันดอกบัวนะคะ เพื่อถวายต่อองค์พ่อปู่แม่ย่าพญานาคของเรา เดี๋ยวเราจะมีการรำถวายด้วย สวดมนต์ถวายด้วย แล้วก็ถวายข้าวสารน้ำต่อปัจจัยกับพระภิกษุสงฆ์ด้วยนะคะ นี่ก็ กำลังจัดขันกันเลย เดี๋ยวพอจัดขันเสร็จนะคะ เราก็จะไปสวดมนต์กันก่อน แต่ก่อนจะไปสวดมนต์พี่หยาก็ขออนุญาต ไม่ว่าจะทำอะไรก็มาขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดก่อนนะคะ ก็นำน้ำนะคะ มาถวายต่อ องค์แม่ย่ากัญญารัตนาเทวี แล้วก็มาขออนุญาตท่าน เพื่อจะมาอัดคลิปวิดีโอเพื่อที่จะไปลง YouTube แล้วก็มาขอทำกิจกรรมในวัด แต่ทำในทางที่ดี แล้วก็มาขอขมาด้วย ถ้าเกิดเราเกิดไปทำอะไรผิดพลาด โดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ เราก็มากราบไหว้ท่าน มาขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน แล้วก็แอบขอพรด้วยนะคะ ขอพรเผื่อเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิป ช่องพี่หยามาแล้วจ้า ก็ขอให้ทุกคนมีโชคลาภ แล้วก็สุขสมหวังสุขภาพแข็งแรง เหมือนกับพวกเรานะคะ นี่ก็ กราบแม่ย่าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปกราบหลวงปู่ทวดเพราะว่าที่นี่นะคะก็จะมีศาลแม่ย่ากัญญารัตนาเทวีแล้วก็มีศาล หลวงปู่ทวด นะคะแล้วก็มีศาลไอ้ไข่คือถ้าเพื่อนๆมาเพื่อนๆจะเดินชมวัดกันแบบ สบายใจมากเพราะว่า ลมเย็นบรรยากาศดีไม่ร้อนเลยค่ะเพื่อนๆนี่พี่หยากับพี่บัวนะคะก็กำลังจะเดินไปถวายน้ำแล้วก็ไปกราบหลวงปู่ทวด เพื่อที่จะไปขอพรขออนุญาตท่านนะคะ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์บางทีเราพูดจาหรือเราเดินหรือเราทำอะไรบางทีเราอาจจะผิดพลาดเราก็ไปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ก่อนดีกว่า นี่นะคะก็เพื่อนๆมาก็สามารถ นำน้ำหมากพลูพวงมาลัยดอกไม้นะคะมาถวายต่อ หลวงปู่ทวดได้ แม่ย่าได้ แล้วก็ไอ้ไข่ได้เพราะว่าที่นี่เป็นเขาสูงมากค่ะเพื่อนๆนี่พรอันใดที่ประเสริฐขอให้เกิดกับพวกเราทุกคนแล้วก็คนที่เข้ามาดูช่องพี่หยามาแล้วจ้านะคะ นี่พอเสร็จจากถวายหลวงปู่ทวดเราก็จะไปถวายต่อที่ศาลไอ้ไข่หรือตาไข่นะคะอยู่ติดกับศาลหลวงปู่ทวดเลย เพื่อนๆชมคลิปไปกับพี่หยาพร้อมๆกันดูบรรยากาศของที่วัด เพื่อเป็นแนวทางไว้สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะไปทำบุญแต่ว่ายังคิดไม่ออกว่าจะไปทำที่ไหนสำนักสงฆ์ป่าพนแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ยังขาดปัจจัยในการสร้างโบสถ์ ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆก็ไปร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อยนะคะ เพื่อเป็นบุญกุศลให้กับตัวเองแล้วก็ คือเป็นบุญใหญ่อะค่ะเพื่อนๆ ปัจจัยเราเล็กน้อยหรือ ความรู้สึกของเรานะคะมันจะเปี่ยมล้นหรือเปี่ยมไปด้วยแบบความยินดีเปรมปรีถ้าเราได้ไปแบบทำในสิ่งที่เราแบบรู้สึกสบายใจนะคะ เนี่ยค่ะที่ตรงเสาที่พี่อยากจะถวาย น้ำต่อพระพุทธรูปตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆไปร่วมกันทำบุญที่สำนักสงฆ์นะคะ อยากจะเรียนเชิญเพื่อนๆแล้วก็บอกต่อให้เพื่อนๆไปกันนะคะถ้าใครมีโอกาส <coughs> เสร็จจากภารกิจจัดขันดอกบัวถวายพ่อปู่แม่ย่าพญานาคเสร็จแล้วเราก็มา ถวายน้ำข้าวสารต่อพระสงฆ์ก่อนนะคะแล้วก็พอถวายท่านเสร็จแล้ว พวกเราก็จะขออนุญาตต่อพระสงฆ์ว่าจะขอรำถวายพ่อปู่แม่ย่าพญานาค เพื่อเป็นสิริมงคลขอพร เราก็จะทำกิจกรรมตรงนี้ให้เสร็จ นะคะเพื่อนๆ นี่น้านาน้าปุ้ยน้ารัต พี่บัวแล้วก็พี่การวันนี้ไปกัน5คน ขับรถจากหาดใหญ่แต่เช้าเลยค่ะไปถึงสำนักสงฆ์ป่าพนก็ ช่วงกับ 10 โมงกว่าๆนี่ค่ะพอเสร็จจากถวาย ข้าวสารน้ำปัจจัยต่อพระสงฆ์แล้วเราก็มาถวายขันดอกบัวต่อพ่อปู่พญานาคแล้วก็น้ำนะคะแล้วก็มาขอขมาท่านแล้วก็ขออนุญาตรำเพื่อขอพรเดี๋ยวพี่หยาจะมีคลิป รำขอพรพญานาค ให้เพื่อนๆดูในช่องนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาชมแล้วก็ขอกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์หรือถ้าเมตตาหน่อยก็กดติดตามพี่หยาหน่อยนะคะเผื่อพี่หยาไปเที่ยวที่ไหนเพื่อนๆจะได้รู้ว่า ตรงนี้นะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ไปทำบุญกัน นี่พอเราไหว้ขอพรต่อองค์พญานาคเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินลอดใต้ท้องเลยค่ะ ลอดเพื่อขอพรท่านให้สมหวัง นี่เป็นภาพที่แบบประทับใจมากๆสวยมากๆเลยค่ะพ่อปู่แม่ย่าที่นี่นะคะ ข้างหน้านะคะเพื่อนๆจะมีวังค่ะมันจะเป็นป่ามันจะเป็นเขาค่ะเพื่อนๆแล้วก็ชาวบ้านที่นี่บอกว่าจะเป็นวังทางเข้าของพ่อปู่แม่ย่าเลยตรงสายน้ำที่เราจะไปลอยดอกบัวเพื่อเป็น สิริมงคลให้กับตัวเองนี่เราก็กำลังจะเดินเพื่อที่จะลอดใต้ท้องพญานาคเพื่อให้เรามีแต่สิ่งที่ดีๆหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกนะคะแล้วก็มีแต่โชคดีกลับไป นี่ ที่วัดนะคะกว้างมากค่ะเพื่อนๆแต่ ยังแบบรถโดยสารหรืออะไรยังน้อยมากหรือว่าไม่พี่หยาไม่แน่ใจว่าจะมีไหมหรือเราต้องเหมารถไปเองแต่ว่าทางที่พี่หยาไปรู้สึกจะแบบ โอ้แบบเป็นป่าเป็นเขาเยอะนี่ไงคะตรงนี้ไงคะปากถ้ำเนี่ยค่ะนี่ แม่น้ำตรงนี้นะคะใสมากน้ำใสเย็น นี่พี่หยากำลังจะลอยดอกบัวต่อที่หน้าวังของพ่อปู่แม่ย่าเพื่อถวายท่านนะคะ ขอพรท่านให้ ชีวิตเราร่มรื่นร่มเย็น มีแต่ความสุขหมดทุกข์สักที ได้เดินต่อสายบุญอย่างแบบ สบายใจ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งในการที่ไปทำบุญแต่ละครั้งแต่ละวัดแต่ละสำนักสงฆ์แต่ละที่ <coughs> นี่ก็ขอน้ำมาตบบัวหน่อย <coughs> เอามาปะตัว ก็ คลิปของพี่หยาแต่ละคลิปนะคะถ้าเกิดผิดพลาดประการใดนะคะพูดให้ข้อมูลหรือว่า บอกกล่าวแบบผิดเพี้ยนไปบ้างก็กราบขออภัยนะคะ บางครั้งเราก็ อธิบายพูดตามที่เราเห็นหน้างานเลย ไม่ได้แบบ เตรียมแบบอะไรมานะคะ แค่อยากจะมาบอกแนวทางเพื่อนๆเฉยๆ นี่ก็คือด้านหน้าของสำนักสงฆ์ป่าพน เรียนเชิญเพื่อนๆทุกท่านทุกคนให้มาทำบุญนะคะ สวัสดีค่ะ